ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมิงสามพันโบกนะครับ วันนี้นะครับทางโรงเรียนบ้านจอมปลวกสูงสร้างกรุงเราจัดกิจกรรม วันไหว้ครูนะครับ พิธีไหว้ครูของโรงเรียนนะครับ ก็มาชมครับมาชมกิจกรรมตั้งแต่เริ่มต้นนะครับดูความน่ารักของเด็กๆนักเรียนแล้วก็ดูความสวยงามนะครับของพานที่นักเรียนได้วิจิตรสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับมาชมกัน มาชมด้วยกันครับ มาชมนะครับมาชมความน่ารักของเด็กๆนักเรียนนะครับ ตั้งแต่อนุบาลนะครับ จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ พอถึงกิจกรรมไหว้ครูนะครับ เด็กๆก็มีความตื่นเต้น มีความน่ารัก มีความสดใสอยู่ในตัวนะครับ มาชมครับนี่ หลายๆคนก็เริ่ม เขาเรียกว่าไม่อายกล้องแล้วนะครับ หลายๆคนนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหญิงหรือนักเรียนชายนะครับ ดูนะครับมีความน่ารัก สมกับเป็นวัยของเด็กๆนะครับ ที่เราจะต้องอบรมสั่งสอนเพาะบ่มนะครับ ให้ ลูกศิษย์ลูกหาให้ลูกๆหลานๆนะครับ ของผู้ปกครองทุกท่านนะครับ มี ความรักความสามัคคีเป็นเด็กดีนะครับ คณะครูเราก็ ร่วมแรงแข่งขันกันนะครับ เพื่อ จัดกิจกรรมนี้ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้น้อมรำลึกถึง พระคุณที่3นะครับ พระคุณของคุณครูนะครับ ที่ได้อบรมตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ แล้วก็ จนตลอดชีวิตเราก็ยังเป็นศิษย์เป็นครูกันอยู่นะครับ อันนี้คือ คณะครูเราขึ้นบน เวทีเพื่อน้อมรับทำกิจกรรมนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับ
คำพูดจะกล่าวถึง ครูผู้ให้วิชาการน่าคำนึง ครูผู้ซึ่งอบรมให้ทำดี ทั้งคุณครูเหมือนพ่อแม่คนที่สอง ครูจึงต้องอดทนต่อหน้าที่ ภาคเพียรสอนเพื่อให้ศิษย์ได้ดี เรือจ้างนี้ใจงามนามว่าครู เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นายอนุสรณ์ยุตวัน ประธานในพิธี ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียน นายเรวัตมโนรัตน์และคุณครูทุกท่าน ดิฉัน เด็กหญิงลลิตาเสมา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2
และดิฉันเด็กหญิงวาสนาคำหงษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราสองคนได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานพิธีไหว้ครูโรงเรียนบ้านจอมปลวกสูงสร้างกรุงประจำปีการศึกษา 2566
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และรับฟังคำกล่าวรายงานการจัดงานพิธีไหว้ครู โดยเด็กหญิงวาสนาคำหงษา ประธานคณะกรรมการสภานักเรียน ตามลำดับขอเรียนเชิญค่ะ
ลำดับต่อไปครับประธานในพิธีท่านผอ.อนุสรณ์ยุตวันนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจอมปลวกสูงสร้างกรุง ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ตอนนี้กิจกรรมเริ่ม ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าที่เราจะทำการ ไหว้ครูเสร็จนะครับ
สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นั่งลงค่ะ
ประธานในพิธี นายเรวัฒน์
ปีนี้นะครับเราได้ประธานนักเรียนนะครับทีม
มโนรัตน์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจอมปลวกสูงสร้างกรุง
คณะกรรมการนักเรียน
และคณะครูทุกท่านดิฉันเด็กหญิงวาสนาคำหงษา
มาช่วยคุณครูในการจัดกิจกรรมวันไหว้ครูนะครับ
ประธาน
เพื่อฝึกให้
คณะกรรมการสภานักเรียนในนามของคีณะกรรมการ
น้องๆนักเรียนม ทักษะในการพูดมากขึ้นนะครับ
การจัดโครงการและพิธีไหว้ครู ประจำปี 2566 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีไหว้ครู ของโรงเรียนบ้านจอมปลวกสูงสร้างกรุงในวันนี้ และขอนำเรียนความเป็นมาของการจัดงานเพื่อทราบดังนี้ ด้วยคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านจอมปลวกสูงสร้างกรุง ได้เล็งเห็นความสำคัญของพิธีไหว้ครู เพื่อเป็นการบูชาครู ซึ่งเป็นพิธีที่ศิษย์จะได้แสดงความเคารพต่อครู ยอมรับตนเป็นศิษย์ตั้งแต่เบื้องต้น ทำให้ครูเกิดความรักความเมตตาต่อศิษย์แรกของปีการศึกษา และจะกำหนดจัดเป็นประจำทุกปีต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควร
อันนี้คือผลงานของนักเรียนนะครับที่ทำผ่านมาเพื่อทำกิจกรรมไหว้ครูนะครับ ดูแล้วก็คุณครูก็ชื่นใจนะครับชื่นใจกับทุกห้องนะครับที่ ได้สรรสร้างพานสวยๆนะครับเพื่อกิจกรรมนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ
ข้าขอ นมัสการ บูรพชนาจารย์ ผู้ก่อปาขอเคารพพิวัน
ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ข้อเอกกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉานศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด ปัญญาวุฒิกเรเตเต
ลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวคำปฏิญาณตนของนักเรียน ผู้นำกล่าวเด็กหญิงวาสนาคำหงษา ประธานคณะกรรมการสภานักเรียน
นักเรียนทั้งหมดกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน ให้ในระเบียบ ไม่เป็นที่เดือดร้อน ตนเอง และผู้อื่น
นักเรียนทั้งหมดนั่งลงค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นการไหว้ครู โดยตัวแทนผู้ถือพานใน
ผ่านชุดแรกนะครับ ก็เป็นตัวแทนของคณะกรรมการนักเรียนนะครับ ของโรงเรียนบ้านจอปลูกสูงสร้างกรุงนะครับ เป็นตัวแทนนักเรียนก็คือ พี่ๆม.3 นะครับ เป็นตัวแทนของ นักเรียนทั้งหมดนะครับ มาไหว้ คณะคุณครูเป็นชุดที่1นะครับ
ผู้ถือพานชาย เด็กชายณฐาพร ศรีพรรษา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
เดี๋ยวเป็นคอมเมนต์
วางไว้ทางขวา ดูให้ตรงกับผอ.ก็เหมือนซ้อมเมื่อวานนี้ ซ้อมกัน
ต่อจากนั้นนะครับก็เป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นอนุบาล1นะครับเป็นต้นไปนะครับไล่ตั้งแต่อนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ม.1 ม.2 นะครับไล่ไปเรื่อยๆจน ครบทุกคนนะครับ
ปล่อยพานลูกปล่อยพาน ไปเสร็จแล้วเดินลงทางนู้น ขึ้นมาก่อนนี่จอยอยู่ข้างหลังข้างหน้า ตามหลังมา
ลงมือ ครั้งเดียวไม่ต้องแบมือครั้งเดียวไม่ต้องแบ
ลงไปลูก ลงมาเลยหาท่านรอง น้องมดหาท่านรองอยู่นี่ท่านรองอยู่นี่ นั่งพระเพียบเหมือนเมื่อวานนั่งพระเพียบนั่งยังไงลูก พระเพียบน้องมดพระเพียบยังไงคะ เก็บมือค่ะเก็บมือเหมือนคุณครูสอนเมื่อวานเก็บมือแบบนี้เหมือนเมื่อวาน เสร็จแล้วก็พนมมือขึ้นแล้วก็กราบลงหนึ่งครั้งไม่แบมือ เงยหน้าขึ้น หยิบพาน หยิบพาน ส่งให้คุณครู เหมือนเราซ้อมเมื่อวานลูกนั่งพับเพียบพับเพียบไปทางไหนพับเพียบไปทางไหน เก็บมือทีนี้เก็บมือเก็บมือ เสร็จแล้วไหว้ลงหนึ่งครั้งกราบลงหนึ่งครั้ง เงยหน้าขึ้นหยิบพาน จอมถือพานสองมือลูก เอานั่งพับเพียบลูก พับเพียบเหมือนเมื่อวานที่ครูสอนอ้าวเก็บมือด้วย เก็บมือ เอาหยิบพานค่ะ หญิงสองนี่ไม่ได้เรื่องเลย
พร้อมกัน พอแล้ว ยิ้มเลย ไป
มา
ข้างออกไปก่อนเข้าไปก่อน
เดินเข้ามาเดินเข้ามา ทำเหมือนเมื่อซ้อมเหมือนเมื่อวาน นั่งยังไง
เรียบร้อย พร้อมกัน
ซ้อมเมื่อวานนะ
เอาเทียบก่อน หนึ่งสองสาม เมื่อตัวแทนนักเรียน นำพานขึ้นไปไหว้คุณครูหมด ทุกชั้นแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนักเรียนทุกคนครับ ที่ทำเป็นกรวยดอกไม้มา เพื่อทำการไหว้คุณครูทั้งหมดนะครับ บนเวทีนะครับ ก็ไล่ลำดับเลยนะครับ ตามตั้งแต่ชั้นอนุบาลเป็นต้นไปนะครับ มาดูความน่ารักความสดใสของน้องๆอนุบาลนะครับ ก็มีพี่ๆนะครับ ช่วยคุณครูกำกับนะครับ
กราบแม่กราบ กราบอีกสองครั้งสามครั้งสอง สาม
การ
ป.1 ป.2 อยู่ไหนเอ่ย นั่งลงนะคะ
ของนายกล่องคือไง
เอาเร็วๆนะคะนับหนึ่ง เดี๋ยวคุณครูจะจับคนช้านะคะ ชั้นไหนต่อยตีกันอยู่ สอง สาม สี่ ห้า หกผู้หญิงก็เรียบร้อยแล้วนะเหลือผู้ชายนะคะ เจ็ด
กิจกรรมไหว้ครูนะครับก็ เสร็จสิ้นนะครับ ในกิจกรรมไหว้ครูในปีการศึกษา 2566 นะครับ ครูก็ไม่มีอะไรจะให้ นักเรียนนะครับ ก็มีแต่คำอวยพรให้นักเรียนทุกคนนะครับ เป็นเด็กดีนะครับ เป็นเด็กดีของสังคม เป็นเด็กดีของคุณครู เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ เป็นเด็กดีของสังคมนะครับ แล้วก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหมิง3,000โบกด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
อุดมการณ์สติปัญญาแตกฉานเพื่อสร้างอนาคตก้าว